ไอ้ถามเลยว่าเมื่อไปนอนอยู่เถียงนาไปยังไปนอนหลับเอาสาเหตุ
เอ่อมันเป็นประวัติศาสตร์ที่ผมบ่ลืม
เออมันเป็นเลยเอาสาเหตุเอา
มื้อนั้นมันเถาะ
เออ
ยังจำยังจำไว้แล้วก็เป็นความผิดอันยิ่งใหญ่ จนจนถึงว่าแม่ประถมไล่ออกเด้นั่น
พี่น้องเอ้ย
แม่ประถมไล่ผมออกเลยเด้นั่น
เออ
ไล่ผมออกแล้วก็ช่วงนั้นก็มีพระเอกหนุ่มเข้ามาก็คืออ่า
เออ
ท่านปรีชาดารากรติเฮ้อ
เออปีชาปีชาน้อง
ครับผมน้องน้องคุณชวี
น้อง เออน้องเยสวี
เอเสวันคันตีนะ
เออเป็น
มามามาแทนผม
อืม
แม่ประถมตัดสินใจไล่ผมออก
เออ
โดยความเครียด
พี่น้องครับตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้า แวะมาหา อดีตพระเอกหมอลำ ประถมบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องครับ ก็ซื้อเล่าอีหลีซื้อว่าเอิญว่านายน้อย ซื้อซื้อน้อยน้อยสมัยที่เนาะ แล้วก็ช่วงระยะนี้ก็ ทราบข่าวว่าเรามาอยู่บ้านอันนี้บ้านบ้านเสียวที่บ้านนี้ก็
บ้านบะเสียว
บ้านบะเสียว
อำเภอโนนสง่า
อำเภอโนนสง่านะครับมาเบิ่งความเป็นอยู่ของเราว่าว่ายามผมแน่ว่าซั่น
จังหวัดหยังคะ
เห็น ก็สิมันชัยภูมิมั้งจังไดนี่ล่ะชัยภูมิล่ะ ข้อสิว่าซั่นเห็นกันมือวังบ่กี่มื้อนั่นอยู่ งานรดน้ำดำหัวนั่นแหละครับก็เลย ได้โอกาสผ่านมาทางนี้สิไปบัวใหญ่ก็เลย ถือโอกาสมาแวะเรา เบิ่งความเป็นอยู่ของเราปัจจุบันเราเป็นจังได
อยู่กัน
เป็นบ้านนี้บ่
แม่นบ้านบะเสียวนี่
บ้านบะเสียวจะใส่หรือขวาน้อบ้านนี่เนาะ
สิได้โทรหากัน
<laughs> สิได้โทรหาอีหลีละ
ตำบลหนองฉิม
อืม อ่า
มาช่วงสงกรานต์พอดีเนาะ
เออ
น้อยๆเห็นไหมเอ้าถิ่มกับคู่แล้วกับคู่ตั้งอยู่เท่าหน้าเนี่ยบัดนี้ <laughs> เอ้าข่อยบ่สน กับคู่กับคู่กับคู่มันตั้งอยู่หน้ารถเจ้า เอาเอาไปเลยคือท้ายแล้ว
อ่าพี่น้องครับขี่รถพาบ้านมา เออเห็นนิดหน่อยกำลังเล่นน้ำอยู่ว่าเว้ย
มาคำหน่อยเนี่ย
นิดหน่อย
ถ่ายแดดคัก
อันนี้แหละสงกรานต์นะนิดหน่อยก็ธรรมดา อืมเนาะ เออเบ้ยเออ มันก็พูดแต่ละเฮ้อเสียเลี้ยงไงเสียเลี้ยง <laughs> เออเอา แล้วก็บ่ได้ว่าเขาดอกครับเปียกแน่ก็ธรรมดา
อยากให้เขาหดนั่นล่ะมันสิได้เย็น รถสิได้เซาร้อน
ใครอยู่ ใครอยู่สงกรานต์มีคนหดน้ำ
เป็นบุญนะ
เห็นหมด เออ กสันตัว ว่าทางวัดพูนวัดอยู่ไกลๆคน
วัดอยู่ตรงหน้า ยินดีต้อนรับที่นี่บะเสียวว่าซั่น ชื่อบ้านแหม
เข้าวัดไป
ข้ามสะพานมาข้ามสะพานเข้าวัดมา
แล้วก็เลี้ยวซ้ายบ่
เลี้ยวซ้ายเพราะว่าวัดมันบ่มีทางเลี้ยวขวาเด้
โอ้พุ่นออกพุ่น เลี้ยวซ้ายพุ่น
ซ้าย ข้ามสะพานออกมา จักสิทางใดแล้วบัดนี้ มีอิหยังก่อนเนาะบ้านเพิ่น
ครับ อ่าในที่สุดก็มาถึงบ้านหมอลำน้อย หมอลำน้อย เอ้ยพี่น้องก็เอ้ย โอ้บ้านเพิ่นหลังใหญ่อยู่เว้ย ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มีโอกาสนะครับแวะมา หา อ่าพระเอกเก่าของประถมบันเทิงศิลป์นะครับที่ ลาจากวงการไปหลายปีแล้วเด้ สกอนเนี่ยสู่กันมาพากันไปหลายปีวันเถอะล่ำกับเล่าเนี่ยนะ แต่ว่าก็ สืบสาวเสาะหาอยู่บ่ฮู้ว่าแล้วอยู่บ้านไหนแต่ก่อนน่ะนะเพิ่งก็จะไปเห็นกันบ่กี่มื้อเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็เลยอยากมาเล่นบ้านนำว่าเราอยู่จังไดกินแบบใด อ่าก็จะมาตามมามื้อนี้แหละจังว่ามาเห็นกันเอาสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับพี่น้องเอ่อสวัสดีไอพีไอไงครับผม
อื มเอาคือเอาน้อย เอาน้อยเอาน้อยซื้อเหล้าน่ะเอื้อนจะน้อยเนาะ
ครับ ครับ
อืมผู้นอนหลับอยู่เถียงหน้าเนี่ย
<laughs>
เอาถามว่าเดี๋ยวนี้เจ้ามาอยู่บ้านเนี่ยก็
อ่าบ้านบ้านบะเสียวครับ
บ้านบะเสียว
ครับ
ถามว่าออกจากตั้งแต่เช้าล่ำที่ เจ้าเจ้าเจ้าจะส่งกองก่อนเจ้าท่านได้แต่งงานบ่ทันได้แต่งงานเนี่ยเนาะ
บอกครับ
เออ
บ่ทันแต่ง
มานี่จังว่าจังได๋ดันโดนมาอยู่จักปีแล้วมาอยู่เนี่ย
อ่ามาอยู่บ้านบะเสียวประมาณยี่สิบกว่าปีครับ
ยี่สิบกว่าปีโอ้เพิ่นแล้วมาเห็น
มี ประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดปี
เพิ่นมาเห็นอยู่ไกลเนาะ
ครับผม
เออเอาไปกันมานี่กาดกาเพิ่นว่าใส่นิ่งใส่เนียนหนีจากกันบ่พมดอก
ครับ
เออมันพ้องกันคือเก่า
ครับผม
บาดนี้เจ้ามาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่เป็นกิจการอะไรมามีหลักมีฐานเฮ็ดหยัง
อ่า แต่ก่อนนี่ก็ ลาวงการมากก็ลงเวทีจาก ประถมมากับไปรับจ็อบนิดๆหน่อยๆนำบ้านนำงาน เล็กๆน้อยๆไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วหลังจากนั้นก็มีอ่าธุรกิจส่วนตัว
เออเออ
ครับก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหยังนี่แหละครับผม
เฮ็ดนาคือกันติ
ครับก็มีคือกันครับ
เอาข้อยก็เฮ็ดนาได้
เอ้ย ฮะ
เดี๋ยวว่าข้อยบ่เฮ็ดนาบ่แม่นเด้
<laughs> เต้
ข้อยเฮ็ดนาคือกัน
อืม
แล้วมาอยู่นี่เจ้าได้ไปลำแล้วเจ้าได้ไปประจำวงอื่นขึ้นไปลำคือสมัยตะกี้บ่ซุมื้อนี่
อ่า ก็มีวงหนึ่งกับของน้องก็คืออดีตเนาะของของ
เออ
เคยศิลปินเคยแสดงนำวงประถมนำกันกะเขามาเฮ็ดเป็นวงแบบ อิเล็กโทนดนตรีสดอ่าวงน้อยๆนะครับผมไปเป็นโฆษกพิธีกร
อ๋อ วงน้อยๆเออ
อ่านำพาน้องนุ่งไป แสดงอ่าเดี๋ยวนี้ก็
เออ
ก็เลิกแล้วล่ะ
อืมอืม
ก็เลิกแน่แต่ว่าคันเขาเอิ้นก็จำเป็นก็ไปอยู่
ก็ไปอยู่
ครับก็ยังไว้ไว้ไล่ของหมอลำคือเก่าครับผม
อืมอืมแต่แล้วของหมอลำคือเก่า
ครับบ่บ่บ่ถิ่มบ่ถิ่ม
เฮาก็อย่าถิ่มของเก่าเฮา
ถึงจะหุ่นบ่ให้ แนวไหนบ่ให้นะครับเดี๋ยวนี้โดยเฉพาะสายตาบ่ให้ก็ยังใจรักคือเก่า
เออก็ธรรมดาโอ้
ครับผม
สายตาบ่ดีปานใดเว้ยติ
ครับครับมันมันก็ตามอายุเนาะ
แม่นเอาเฮาหูบ่ดีเด้
เออ ที่
หูบ่ดีข้างหนึ่งเด้
หูอยู่ข้างหนึ่ง
อืมท่านก็จะว่าหีบ่ดูหีบ่ดูเด้อ
<laughs>
เจ้าเจ้าบ่กลับไปคอยซื่อๆเด้เว้ย
ที่
หีบ่ดูหูบ่ดีนั่นน่ะ
อืม
เพราะเขาว่าหูเขาว่าอะไรเอียงเนาะ แก้วหูเขาว่าเอียงก็ แถวหูทะลุ
โอ้ยจมูกทะลุ
ข้างหนึงแต่ว่าได้ยินอยู่ข้างได้ยินค่อยๆนะ
โอ้ ครับผม
อันนี้บ่แม่นหยังดอกคืออยากรู้ว่าบางช่วงระยะหนึ่งเฮาไปเห็นไอ้นางจอย
ครับ
กับนางสุมาลี
ครับผม
เออเคยร่ำใส่กันสมัยนี้เห็นบ่เออ
สมัยตะกี้แม่นครับอ่าสมัยกำกำไรมาดหยาดน้ำตา
เรียงกำไรมาด
กำไรมาดกำไรมาด
หยาดน้ำตาเออนั่นล่ะ
หยาดน้ำตา
เฮาไปอยู่ช่วงนั้นล่ะ
ครับ
กลับมาล่างจอยมานี่ก็เลยไป คุบคุยเลี้ยงนี่แหละเลี้ยงก็ล่ำกับตัวแน่หมู่นี่ล่ะ
ครับผม
ก็เลยไปฮู้จักกับบ้านเกิดเมืองนอนแกก็ได้ไปคุยกันกับสมควรเติบล่ะจังว่าถามหาเอาบ้านพระเอกหน่อยสิฮู้จักบ่จอยว่าซั่นเนาะ จักหนูก็บ่ฮู้จักว่าซั่นน่ะก็ได้
อืม
แต่ว่าคนนั้นเพิ่นส่งส่งมีเงินหลายอยู่ ไอ้นายจ้อยนั่นน่ะ
ครับผม
มันนี่วกมาเจ้าเฮ็ดให้เฮ็ดหยังวะมันเนี่ย
อ่าให้บ่มีครับ
ให้บ่มี
เดี๋ยวนี้อาชีพหลักก็คันเว้าตามหลักก็คืออ่าแม่บ้านเพิ่นเป็นตัวแทนประกันชีวิตครับผม
อื
ก็ก็มีพี่น้องมาเฮ็ดนำหรือว่ามาเป็นให้ดูแล
ม
ก็เกือบแปดเก้าร้อย
โอ้
คนอยู่
เออเออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ พาพี่น้องเฮ็ดสหกรณ์
เฮ็ดสหกรณ์
อ่าเคยได้ยินบ่
เออเคยได้
สหกรณ์เครดิตยูเนียน
เออเคยได้ยินเคยได้ยิน
ครับผม
เคยได้ยินอยู่
อำเภอเนินสง่า
เออ
อ่าเดี๋ยวนี้มีอาคารมีสำนักงานเป็นของตัวเองหลักกาในพื้นที่สองไร่หนึ่งงาน
อืม
หลักกามีทุนดำเนินงานประมาณห้าสิบล้าน
โอ้
เอ่อผ้าพี่ผ้าน้อง
อืม
อยู่กับพี่กับน้องนี่ละ
อ้าวดีแล้วดีแล้ว
ให้มีสวัสดิการมีแหล่งเงินกู้ที่เข้าถึงได้ง่าย
เอออันนี้ที่ที่ปัจจุบันยังเฮ็ดอยู่วัน
อ่า ครับผมไปดูแลเป็นกรรมการแม่บ้านก็เป็นผู้จัดการอยู่หันครับผม
บัดนี้ถามเรื่องส่วนตัวมาอยู่นี่นี่มีมีลูกจักคน
อ่ามีลูกนำกันสองคนครับ
แต่งงานเบิดแล้วไป
ยังครับผมยังโสดผู้หนึ่งก็ ยี่สิบห้าปี
อื
แล้วลูกชาย
ม
บวชอยู่บ่ทันสึก ลูกสาวก็เฮ็ดงานเป็นจบแล้วล่ะแล้วก็ไปเฮ็ดเป็นธุรการอยู่นำนี่ล่ะอยู่สหกรณ์นำ
มาอยู่พี่เลยเคยไปยามบ้านเก่าดูบ่เรื่อยบ่
ไปเรื่อยครับผม
ไปเรื่อยบ่
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเกือบทุกเดือน
เออ
ครับ
เอาก็ดีแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือความเป็นอยู่ของเราเด้อเบิ่งเฮียนซ่านมันซองที่พักที่ของเราเป็นคนที่ผู้หนึ่งเติบในหมู่บ้านนี้วันเถาะสังเกตเบิ่งแล้วว่าความเป็นอยู่แต่ละคนถ้า เฮาค่อนแค้นมันก็บ่เป็นในลักษณะนี้
ครับ
อ่าอันนี้ก็ถือว่าเรานั่น อ่าพาครอบครัวบริหารครอบครัวดีหลายเติบ
อ่ามีแม่บ้านดี
เออเอาก็
ครับผมแม่บ้านดี
ก็ต่างคนต่างซอยกันนั่นละ
<laughs>
เออข่อยแน่เจ้าแน่มันก็ธรรมดาเต็มกันนั่นละ
ครับผม
อยู่ร่วมกันก็เข้าใจกันบ่ว่าสิไปทุกข์ว่ายากมันก็อยู่ร่วมกันได้ตลอดแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้ซะว่ามีคนมาเอาไปล่ำไปร้องเจ้าก็ไปอยู่แม่นบ่
อ่า โดยมากผมจะมักแบบภาคพื้นดินเนาะ
เออ
เออไปล่ำฉลองกองเม้งฉลองกองบุญจังสิ
เจ้าเป็นโฆษกพิธีกร
เออไป
จังซี่ติแหลจังซี่ติ
กะ กับพ่อใดครับผมแถมพรกับพ่อใดครับ
โอเลแถมพรนำวันเถอะ
ครับผม
โอ
เออแถมพ้รนำแล้วก็ไปแต่ว่าขึ้นเวทีก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็ เดี๋ยวนี้มันก็อายุมันก็ กับจังได๋เลยเนาะ
เออ
อ่านขึ้นเวทีคันวัยรุ่นเขาว่าพ่อใหญ่
เอา
ขอเพลงเนี่ยมันจะเป็นตื่นๆนี่คำว่าพ่อใหญ่นี่
คันเขาเอิ้นพ่อใหญ่อย่าไปเสียใจอย่าไปตื่น คันเขาบ่แน่เก่งเขาบ่เป็นพ่อใหญ่เด้
เด้
ตายแต่โดนแล้ว
แม่นบ่
เออ
เออเอาจักแล้วล่ะ
จงภูมิใจในที่เขาเรียกเขาว่าพ่อใหญ่เด้
เด้ผู้ลางคนบ่ยอมเด้
โอ้ย
อุ้ย
จะเขาเอิ้นข่อยเนี่ยพ่อใหญ่ๆพ่อใหญ่ๆเนี่ย
อืม อืม
ข่อยภูมิใจข่อยเด้ เออคันข่อยบ่ได้กินข่อยบ่ฮอดพ่อใหญ่เด้
ครับ
ครับ <coughs> วันนี้
ครับผม
มาฮอด บ้านพระเอกน้อยแล้วเด้อ บาดนี้พี่น้องคันคิดว่า สงสารกันเหลือตนกันเห็นใจกัน อยากสิได้เล่าไปในงานบ่ว่าสิเป็นงานแต่ง หางานขึ้นบ้านใหม่ขึ้นบ้านสูงลงเห็นดำก็แล้วแต่ ให้เล่าไปหรือเทศกาลงานวัดจะให้เราไปแหล่สู้ขวัญสู้อะไรอวยพร อ่าให้เรียกแขกเรียกน้องให้พี่น้องมาท่านเงินท่านถ้ำเขาบุญเขาวัดเราเฮ็ดได้ได้ไหมวะ
ครับผมพาพี่น้องมวล
พาพี่น้องมวล
โดยเฉพาะแม่ครัวจังซี่นะครับ
แม่ครัว
เออจังแม่ครัวไปไปฉลองกองบุญกองเม้งนี่ค่ะ
เออ
กองบุญแบบมุดบุญแจกข้าวบุญทำบุญอุทิศเนี่ยเฮาไปลำอยู่หน้าหมอง ไปเล่นไปลำอยู่หม่องเพิ่นกองบุญเพิ่นนั่นล่ะบ่มีเวทีดอกเอาเอาเดิน
อืมนั่นแหละ
แบบบ้านๆเฮานี่ล่ะฟ้อนเกี่ยวกันอยู่หั่นล่ะครับ
ถือ ถือว่าบ่ทิมกันนะครับถือว่าพี่น้องให้กำลังใจ
ครับผม ครับ
ศิลปินรุ่นเก่า
ครับผม
นะครับท่านผู้ชมครับพี่น้องสนใจอย่าลืมสอบถามเบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อผมสิขึ้นหน้าจอโทรศัพท์ไว้พี่น้องกันสนใจสอบถามว่ามี งานวัดงานว่างานแต่งงานหยังก็แล้วแต่ละอยากให้เราไปพาไปมวล เราก็มีความสามารถสร้างสีสันให้ท่านผู้ชมนะครับได้สนุกสนานในรูปแบบบ้านๆอันนี้คือเวอร์ชันหนึ่งแม่นสิว่าไปเป็นวงใหญ่ไปเฉพาะส่วนตัวก็สร้างให้พี่น้องในมวลซืนคือกันทุกมื้อนี้ผมก็ไปสั่นเด้
ครับ
ไปคือกัน
ไปคือกัน
พาพี่พาน้องมวลน้ำการน้ำงานเรียกแขกมากินข้าวกินน้ำยามมื้อเช้า
ครับ
งานแต่งงานบุญเสียขาได้อีกเวอร์ชันหนึ่งเด้
ครับผม
ว่าจำเป็นว่าสิไปขึ้นเวทีบักแง่บักโตวันต่อ
ครับ
อันนี้แบบบ้านๆท่านผู้ชมเด้อโทรศัพท์มาหาเรานี่ล่ะผมสิขึ้นอยู่หน้าจออยากได้ให้เราไปซอยการถือว่า อ่าซอยซอยศิลปิน อ่ารุ่นเก่า และการลื้อฟื้นความเก่ามาพี่น้องก็อาจสิเคยเบิ่งปฐมเก่าๆอยู่ดอกยุคนั้นสมัยนั้นก็ถือว่าเพิ่นนั่นล่ะผู้หนึ่งอืมสมัยอักกำไรมาศลีลาวดีแม่นเบิดนั่นล่ะแตะก่อนก็ล่ำได้เบิดแหละแม่นบ่
ครับผม
อืมเอาเจ้าฝากคำบอกกับจากกับพี่คำน้องเลยว่าเพิ่นสิฝากคำบอกเพิ่นแนวใด
ก็ ในนาม ถือว่าเป็นศิลปินเก่าเนาะพี่น้องครับผมก็ขอฝากว่า เอ่อ ศิลปินก็คือศิลปิน
อ่า
แน่นอนล่ะครับเนาะว่า ความดังบ่คงที่
อ่า
ความดีให้คงทน
อืม
หมอลำก็คือหมอลำพี่น้อง
อืม
จังอดีตที่ผ่านมาก็พี่น้องเคยสิเห็น จังหมอลำเก่าหมอลำเคนหมอลำจังซี้เพิ่นก็ยังคงรูป
อืม
อ่าหมอลำไว้ อ่าพี่น้องอยากเดี๋ยวนี้ผมก็พยายามที่จะประยุกต์ให้ทันกับวัยรุ่นอยู่
อืมอืม
อ่าบ่ว่าสิเป็นเพลงสมัยใหม่ๆนี่ครับผมก็มีก็มีเต้ยมีลำมีร้องเพลงให้พี่น้องได้
อ่า
ม่วนซื่นโฮแซวคือกันบ่แม่นว่าเก่าก็คือเก่าอีหลีนะครับก็
เออ
เพลง ใหม่ๆซุมื้อนี้ของ ขออนุญาตเอ่ยนามเนาะจังของมนต์แคนแก่นคูนเนี่ยครับผม
บ่เอาส่งยังแวดแซดจากบ่อยดอกตัว
บ่บ่
<laughs> บ่ปานนั้นดอกติ
บ่บ่ปานนั้นดอกครับผม
เออ
ก็ยังพอมีให้พี่น้องได้ฟังได้ม่วนอยู่นะครับก็ก็คิดฮอดกันก็ถือว่ากิ่งกลางมากครับ
เออ อืมเบอร์เบอร์อยู่หน้าจอเนี่ย
บ่อ่าค่าค่าตัวนี่บ่สำคัญดอก
คุยกันได้
ครับคุยกันได้
ครับ
สำคัญค่าน้ำมันครับผม
<coughs> แม่น
อืมค่าตัวบ่สำคัญสำคัญค่าน้ำมัน
คือเฮาก็บ่อยากถิ่ม
ก็ฝากพี่น้องไว้ครับ
ก็บ่อยากถิ่มของเก่าวิชาเก่าเฮาเนาะ
ครับผม
อ่ายุคนั้นสมัยนั้นก็ถือว่า เรานั่นล่ะผู้หนึ่งเป็นพระเอกในทีมงานของแม่ปฐมบันเทิงศิลป์
ครับ ครับผม
ผมก็เป็นอ่าตัวรองเพิ่นเป็นตัวตลกไปนำเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
อันที่หมายว่าเป็นรองพระเอกเขาว่าแม่
ครับผม
อ่า
แสดงว่าดะ เจ้ามีชื่อญ้อนเลาบ่มีเลาเจ้าก็บ่มี
ฮะ ห้วยกัดเกาะเพิ่นตัวแต่กี้อ่าเลี้ยงกำไรมาดก็ลองมึงซะแล้ว
ครับ
อ่าอีพี่งับก่อไก่เอาอะไรไปส้นซิดเมียจอยศูนย์
<laughs>
แต่ตำข่อยเห็นหลายเป็นเมียจอยเออข่อยเห็นกำลังมีลูกแล้วมีลูกเด้
ครับ
ช่วงนั้นน่ะมีลูกใหม่ๆอยู่
อืม พี่ยังหยับเข้าใกล้เอาบาไล
ไปส้นซิดเนี่ย
ไปชนชิดนะ
กันว่ากลัวคำพิษอย่ากอดข้อดมก้นโอ้ดมแก้มมึงสินะ
แมนครับผมโอ้ยัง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 จำได้ตัวเนาะ
มัน เอาจำแน่ๆอยู่ได้
โอ้เนาะเนาะ
ไม่เห็นว่าบ่เลื่อนปานนั้นดอก
อืม อืม
นี่ละครับท่านผู้ชมครับไม่เห็นหน้าค่าตาเห็นหมองภาพหมองเศร้าเพิ่นแล้วก็ดีใจน้ำเล่าเนาะอันนี้คืออดีตพระเอกในซุมื้อก็เป็นพระเอกก็เป็นพระเอกที่เก่านั่นล่ะ
ครับ
พระเอกในดวงใจของหลายๆคนที่ผ่านมา
ครับผม
แต่ยุคนั้นสมัยนั้นมันก็นั่นอีกยุคหนึ่งแต่ว่าสายมีเราก็ยังคนสมานเขาก็ยังใส่ได้คือเก่า
ครับผม
เพียงแต่ว่าสังขาร
สังขารเฒ่าจังน้อยน่ะล่ะเฒ่าจังน้อยเฒ่าจังน้อย
เท่าจังน้อย
เออแต่ก็บ่เป็นหยังดอกเฒ่าก็เฒ่าเฒ่าแต่แขวดอกเนาะ
พูดด่าพูดด่า
ครับผมแต่ว่าบักบักแอวยังหนุ่ม
ให้ ให้ถามเลยว่าเมื่อไปนอนอยู่เถียงนาไปยังไปนอนหลับเอาสาเหตุ
เออมันเป็นประวัติศาสตร์ที่ผมบ่ลืม
เออมันเป็นเลยเอาสาเหตุเอา
มื้อนั้นมันเถาะ
เออ
ยังจำยังจำไว้แล้วก็เป็นความผิดอันยิ่งใหญ่ จนจนถึงว่าแม่ประถมไล่ออกได้นั่น
พี่น้องเอ้ย
แม่ประถมไล่ผมออกเลยเด้นั่น
เออ
ไล่ผมออกแล้วก็ช่วงนั้นก็มี พระเอกหนุ่มเข้ามาก็คืออ่า
เออ
ท่านปีชาดารากรถึง
เออปีชาปีชาน้อง
ครับผมน้องน้องคุณชวี
น้อง เออน้องเยสวี
ไอ้เสวันคันตีนะ
เออเรียน
มามามาแทนผม
อืม
แม่ประถมตัดสินใจไล่ผมออกโดยความเครียดมื้อนั้นล่ะ
เออ เครียดแห้ง
ครับเครียดแห้งว่าผมบ่ไปร่ำน้ำมื้อนั้นเป็นประวัติศาสตร์ อ่ามีผมมีประวัติศาสตร์หลายอย่างเนี่ยไอ้
เออ
ตกห่านกะแม่น
เออ
เอ่อตกเวทีกะแม่น มื้อนั้นมันมื้อนั้นผมว่าอดีตที่ผ่านมาคือสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้น
เออ
ผมได้ยินว่า จอดรถบ้านแล้วไอ้ใหญ่เฮานี่ล่ะ
เออ
แล่นไปบอกเจ้าภาพว่าลำบ่ได้ พระเอกบ่มา เพราะว่าผมไปนอนอยู่เทิงเถียงแบบ เขาเฮ็ดห่านหยังก็ไอ้ที่เป็นห่านถ้วยซ้ำเนี่ย
เออห่านถ้วยซ้ำใส่ซ้ำใส่ถ้วยละ
ครับผมเออน่ะเทถ้วยน่ะ พอดีฝนตกหนักมื้อนั้น
เออ เออ
ฝนแห้งขนาดหนาว
หนาว
ผมไปสูบน้ำใส่ก้ามื้อนั้น
โอ้ย
บอกบอกก็บอกบอกไม่ผมบอกผมเลยไปนอนจังเถือบล่ะมันหนาวลมหนาว
เออ เออหนาวลบลบมัน
กะว่าหลบลมกะว่าบ้ากะว่านอนหลับจักตื่นนึงเนาะ
จะตื่นจะสิไป
จังสิลงเถียงแล้วก็จังสิมาเข้ามาในบ้านแล้วก็มาหาหมู่
เออ
นะครับมื้อนั้น
อืม
หลับลืมข้าวครับ ได้ยินว่ารถเครื่องเวทีโอรถไอ้เครื่องเสียง
เออ
ตะกี้มีรถสองคันเนาะ
เออ
มีรถบัสคันหนึงแล้วก็มีเครื่องเสียงคันหนึง
เออ
เออสองคัน มาทำมานำหาอยู่เถียงหน้าเดี๋ยวไปมันก็เห็นแต่เพียงเปล่าได้เนาะ
เออแม่
พอคนนอนอยู่เทิงเถิบเนี่ยมันเป็นแบบ
คนนอนทั้งหันไว้หมด
แม่นครับผมแม่นผมก็จังไรมันจังไรมันน้อยๆแคบๆเดี๋ยวผมมนเข้าไปพอมันหนาวแห้งมันดอก บ้านนี้ปุ๊บปุ๊บไปนำหากันแม่นขออนุญาตเอ่ยชื่อล่ะดาบสอ
เออเออดาบสอ
ขับรถหงหลอดปีนั้น
หัวหัวหน้าวงละ
ครับผม
เออ
อ่าแนวปัดน้ำฝนรถคันนั้นก็บ่มีเด้ฝนตกก็
เออ
โอ้ลำบากอยู่เพิ่นในปีนั้นก็คิดจากหัวหยอกเจ้าของก็ได้ก็เลยว่าเออหลังจากแม่เรา
เออ
ล่มหนีจากปีสองห้าสามสาม
อืม
แม่ปฐมหนีจากเนาะ
เออเออ
ออกพรรษาเมื่อต้นน้ำตาล้นลังลงซะดิแต่งเป็นกอลัมน์พร้อม
เออ
ผมจะได้ หวนกลับขึ้นมา กับปฐมอีกที่หนึ่งเนี่ย
เออ
ครับผมก็ถือว่าเป็นวีรกรรมที่บ่น่าให้อภัย
ปีสามสามพุ่นเด้
ครับ
เราตาย
อ่าสองประมาณ สามสอง
สามสองสามสามสามสอง
สามสองเนี่ยผมผมออกออกจากปฐม
เออ เออ
อ่าสามสามสามสี่ผมขึ้นมาใหม่
นั่น
เพราะว่ามีนิรโทษนินินิรโทษ
นี่ นี่เราโสตกรรม
นิรโทษให้เอ่อพอพอพวกสังไอพอชาลีตะกี้
เออชาลีเนาะ
อ่าชาลีเพิ่นเดี๋ยวนี้เป็นไม่บ่บ่เห็นหน้าเห็นตาเด้
บ่เห็นหน้าจักเล่าไปจังไดมาจังได
อ่าอยู่อยู่บ้านเฮือมันยังบ่ยังอยู่บ้านสาวัตถีน่ะ
ไอ้สังเอาพญาชาลีเนาะ
น้ำน้ำอุบลเมืองขอนแก่น ซื้อผมซื้ออุบลซื้อดีบ่
ซื้ออุบลบ่
อุบลเมืองขอนแก่นแล้วก็ให้เอาขึ้นมาซะก็เลยได้ขึ้นมาอีกรอบนึง
ซื้ออีหลีหรือซื้ออุบลบ่
ครับหลังจากนั้นคุณพ่อโฆษกแดงเดียนท่อง วันของผมใหญ่ทั้งกันนวลนั่นล่ะ
อืมอืม
เป็นโฆษกเก่าแม่ปฐมมือก็เลยตั้งซื้อไหมม่อนเทียนหน่อยแสงอีสาน
อืมอืม
อาลัมกำไรมาดหยาดน้ำตา
อืมอืมอืม
บ่ว่าสิเป็นสีทนมโนล่าบ่ว่าสิเป็น อ่า ยิ่งสามผัวเจ้าหัวสามโบสถ์
อืม
หรือที่อัดคลิปที่นั่นก็คือกับไอ้ลูกใจบาปคำสาปนี่ละคุณ
เออเอา
นี่นี่เป็นเป็นพระเอกใหญ่
เพื่อบ่ถิ่มข้องเก่า
ครับผม
ล่องล่องล่ำให้พี่น้องฟังมึงแกก่อนก่อนได้ก็เลยเอา
เอาใส่แค้นยังหน่อยบ่มีผมเปิดแค้นไว้พอดีคนมีอยู่
มีบ่ล่ะ มีก็เปิดล่อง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 มึงก็ได้เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาพี่น้องสีรับให้พี่น้องฟัง
เออ
ครับผม
อ่าเอาครับเดี๋ยวตอนเช้าแป๊บนึงอ่าพี่น้องครับฟัง เสียงของพระเอกปฐมเก่าเด้อว่าเสียงเราสิพ่อจะได้พี่น้องสนใจเอาจังสอบถามกันมาเอาเชิญครับ
ครับ ขออนุญาตพี่น้อง
อาจจะก่อน
ล่ำจักก่อนเนาะ
อ่าฮะ
ครับ อ่ามวลมวลมวลสาฟังเด้อพี่น้องเด้อกะยังเป็นศิลปินยังรักในเสียงร้องเสียงลำคือเก่าครับ ฝากเสียงหวานมาขานอน สิบนิ้วข้อวิงวอนฝากเสียงอ่อนไปวอนยา เคียให้เนเดศรัทธา ตัวกับผมแม่ลองสนองเจ้า ผู้สุคน สิบนิ้วก็กราบกลมประนมเนียบคือเนื้อเสียนต่างตัวเพียนมาลาทองซอย ประคองอย่าลืมท่าวง หนทางเหงามันคือเยินอยากจะมีย้ำสิเดินเป็นบ่เอิญของหนทาง ไอ้ใหญ่เอ้ยผมขอพักรมชัยกลางบูเดนมาจากบางหอนอย่าล้มทอนทานมอง
อืม
ศิลปินพวกนักร้องสีมุมซองต้องแฟนเคียง ตัวกระผมเดินทางเพียทานบ่เคียงสิเลียพื้น
อืม
ไอ้ใหญ่เอ้ยบางมันยืนจับไม่ลองจนมาน้ำตาน้อง เห็นแฟนยอมมาล้นข้าง ปลาปลื้มใจในร้านลั่นเพียนมาจนมาลุงสมความมงอยากโด่งดังที่น้อง ผมหมอลำมนเทียนเสียงอีสาน หรือหมอลำหน่อย นี่ละยังอยู่ยังปากเสียงสั่งไปนำลม บ้านบาดเสียวตำบลหนองฉิมอำเภอเนินสง่าเด้อผม
จ้า
ฝากรองล
โอ้
ม
จ้าจ้า
มาวอน เจ้า
โอ้ย ครับพี่น้องครับอ้าวปิดซาวไว้ปิดซาวไว้ ทดสอบว่าเสียงเราเนี่ยไปได้บ่ทำนองลำแล้วพลังเสียงเรายังไดก็ยังว่าโอเคเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็พี่น้องสนใจอยากให้เราไปซอยการใช้งานก็คือจังผมบอกนี่ล่ะถือว่าซอยศิลปินอีกผู้หนึ่งที่หลายๆคนยังหักยังคิดฮอดเราอยู่พระเอกน้อยซื้อเราน่ะพระเอกน้อยเด้อ
ครับ ครับผม
อยู่บ้าน
บะเสียว
บ้านพระเสียวนี่ละพี่น้องเบิ่งโทรศัพท์เบิ่งเบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าจอนั่นแหละครับโทรศัพท์กิ้งกังกันเข้ามาแล้วก็ สอบถามไกลๆเกิดขึ้นอยู่เลยตั้งแต่ค่าน้ำมันเนาะอืมก็พอไปกันได้แล้วก็ไปเด้
ครับผม <laughs> ก็จะไปม่วนน้ำพี่น้ำนองครับผมภาพพี่น้องม่วนก็ซื้อว่าเป็นเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของศิลปินนะครับ
อืม
เงินทองบ่มีความหมาย
อืม
อ่าแต่ว่าความสนุกสนานแต่ว่ามีความหมายรู้ก่อนก็มีอยู่ครับผม
อ่า
คนเฮาก็ต้องกินต้องใส่เนาะอ่ามีค่าน้ำมันแต่ว่า
กะแมน เขาว่าพอไปได้ก็ไปนะ
ครับผมเอาไปได้ก็ไปครับผม
แล้วก็ฝากข้าวเขาบอกหายายจอยนะหาหายายเอ็น ยังก็
ไอ
ยังกับกำไรมาได้ไหม
เอ่อ สุมาลีเฮียก็เออนาลีนาลี
เออสุมาลี เออนาลีนาลี
ครับผมกับมี
เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่นี่
ไอ้คุณพี่จอย
อ่า
ซื้อเหรียญเพิ่นเนาะ
เออแมน
แล้วนาลีทั้งแถวประทังประไทยพุ่นละครับผม
อ่าทั้งประเทศ
บ้านหนองลาดพุ่นละ
เออ
ก็ฝากความคิดถึงกับกลุ่มศิลปินที่เคย อ่าไปลองไปลั่นเหมือนกันที่เบิ่งช่องของคุณพี่ใหญ่ Channel เนาะ
เออใหญ่หน้ายาน Channel
ใหญ่หน้ายัน Channel ครับซอยกดไลค์กดแชร์ให้เราแน่
อืม กดแชร์กดติดกดติดตามให้แน่
กดติดตามให้แน่กดไลค์ให้แน่กดแชร์ให้นำ
เออ
กดติดตามให้นำแน่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเนาะ
พี่น้องอยากให้พยายามผู้ใดก็โทรศัพท์บอกมา
ครับผม
เออเบอร์ของผมเนี่ยแหละผมสิพยายามไป
ครับ
ยามศิลปินบ่เพียงเก่าเพียงใหม่ผมไปได้เบิดเด้
คือคือการทำอ่าช่องหรือว่าการทำ YouTube ของคุณพี่ใหญ่ก็รู้สึกว่าผมได้ยอมรับว่า เป็นสิ่งที่น่ายินดี
ครับ
ที่ที่นำไปหาศิลปินเก่าๆที่พวกเขายังคิดฮอดว่าเอ๊ะตอนนี้เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่นอ
เออ อืมแม่นแม่น
นะครับเนาะ เออเพิ่นนี่ทำมาอาชีพอิหยังหรือว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่
ครับ อืม
เออเพิ่นอยู่สุขสบายดีบ่ในในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเพิ่นเคยขึ้นเวทีทำให้พวกเขาม่วนนะครับ
บางบางคนบางคนก็ได้ฟังแต่เสียงเพิ่นเด้
สนุกมา ครับผมครับ
นักร้อง แล้วบ่เคยเห็น
เห็น
ความเป็นอยู่ของเพิ่น
ครับผม
เออแล้วก็เลยนำพาจุดเนี่ยไปยามพีเป็นเพิ่นสิตายไปแล้วก็แล้วก็แลกก็สร้าง
ครับผม
ไปเห็นหม่องอยู่หม่องเซาบ้านเกิดเมืองนอน
ครับ
จังซั่นเขาเจ้าก็พอใจ
ครับผม
ที่เพิ่นแนะนำมาเนี่ยเนาะ
ครับ
เอาล่ะพี่น้องเนาะคำนี้พี่น้องก็คือสิเข้าใจแล้วล่ะฝากไว้สำหรับสิ่งดีๆนะครับพระเอกน้อยเฮายังรับใช้ท่านผู้ชมอยู่อ่าผมใหญ่หน้ายานกันยังรับใช้ท่านผู้ชมด้วยกัน
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ของ อาวน้อยขึ้นอยู่หน้าจอเบอร์ผมพี่น้องคือสิเข้าใจดีเนาะศูนย์ แปด หก สอง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่นั่นละฝากไว้ท่านผู้ชมสิ่งที่ดีๆก็ฝากมอบให้แล้ววันนี้เฮาก็ลาพี่น้องไป
ครับ
อ่าสุขภาพดีจงเป็นของพี่ของน้อง
ก็ ครับในช่วง ปีใหม่ไทยเนาะวันที่สิบสามก็ให้พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรง
ครับ
อ่าสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ก็ให้เป็นโฮมโพโฮมไส้
ครับ
ลูกเต่าเป็นโดนนะครับเนาะ
อืม
เออเบิ่งให้ลูกหลานในเบิ่งแย่งและก็ฝาก หากว่าพี่น้องอยากได้หมอลำหน่อยหรือว่าหมอลำเทียนไป เป็นตรงตัวไปเป็นคู่กับไอ้ใหญ่เฮา
เออ เออยินดียินดี
หาก ยินดี
อืม
อ่าเพื่อบางเทื่อการแสดงการ อ่าไปแสดงแทรกกระซังก็ต้องมีเพื่อนมีฝูงที่จะเป็นเขาเรียกว่าป้อนมุก
ห่วยผู้ใดยิ่งเขียวอยู่เด้
ครับป้อนมุก
<laughs> พ่อหนู
คัน คันตลกบ่มีป้อนมุกกับไปบ่รอดคือกันมันต้องอาศัยผู้แง่
เออ ไปว่าหลอดคือกัน ถ้าถูกต้อง
อ่าผู้แง่ผู้ป้อนมุกให้มันก็จังไปได้เนาะพี่น้องเนาะเออน้ำพึ่งเลือดเสือพึ่งปลามัดฉาพึ่งวาลี
แมน อ่า
หากว่ามาเอาไอ้ไงมานำเอาหมอลำมนเทียนมาพร้อม
อ่า
ผมก็เป็นไฟสนุกไฟตึ๊บไฟเตย
อ่า ครับ
ไอ้ไงเฮาก็ไปสั่งสีสั่งที่พี่น้องยิ่งเฉียว
เออ
ต่ออายุ
ครับ
อ่าได้คือกันครับผมกับติดต่อไอ้ไงมาพ่วงพ่วงกันนะครับเพราะว่าสิเป็นงานหน่อยงานใหญ่บนไกลบนกาบนสลองศาลาบนปั่นเขาจี้บนผีกินน้ำ
ครับ อ่าฮะ เออ
ได้หมดซุแนว
เขากี้เขากำก็ว่ากันไป
ครับผม กะ ครับผมกะในช่วงนี้ก็คือสีอำลาพี่น้อง
ครับ
ไก่พี่น้องจะมีสุขภาพแข็งแรงสบายดีสุขุสุขคนถือหวยเลือเบอร์สุขุส้นอ่ะสวัสดีคร
สวัสดีครัับท่านผู้ชมครับ
บ